ต้องเบียดกันนะครับไม่ต้องเบียดเจ้าหน้าที่ได้ดูด้วยนะครับว่า มันมีน้ำที่ลื่นๆอยู่ระวังผู้สูงอายุล้มไป
ครับ
โอ้โห
นะครับ
อ๋อมาเก็บภาพตลอดเลยเหรอ
เจอพอดีเลยฮะ
ครับไม่ต้องรีบครับได้
เดี๋ยวขึ้น YouTube ไว้ฮะ
สมน้ำทุกคน
ฮะ
ดูยังฮะ
นะครับ
เดี๋ยวดูได้เลยฮะ
จะดูได้เลยเหรอ
เดี๋ยวดูได้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวรอ อ่ารดน้ำ
ครับเมื่อสมน้ำพระเสร็จแล้ว
แล้วก็ขึ้นเลย
ผู้สูงอายุก็นั่งที่เก้าอี้ที่
แล้วก็ขึ้นเลยฮะ เดี๋ยวเก็บเก็บ
เจ้าหน้าที่จัดไว้
เก็บภาพไปเรื่อยๆก่อน
เก็บภาพ
ให้เลยนะครับจัดไว้ให้เลย เจ้าหน้าที่เดี๋ยวนำผู้สูงอายุเข้าที่ด้วยนะครับ เพราะเดินไกลเหมือนกันนะครับ ครับเจ้าหน้าที่ได้ดูแลผู้สูงอายุด้วยนะครับเพราะบางที่เดินไกลครับ
อ่าเฮียสวัสดีครับ
อ้าววันนี้
เจ้าหน้าที่ของเรานะครับหรือสทหรือ
กำลังเก็บ
ไปเที่ยวเหรอครับ
นำผู้ใหญ่บ้านช่วยดูได้เลยครับว่า
เที่ยวเที่ยวเดี๋ยวรดน้ำผู้ใหญ่แล้วก็ เวียนแล้วเอาเดี๋ยวไปรอรดน้ำผู้ใหญ่ฮะ
ผู้สูงอายุเดินไหวไหมนะครับ
เข้าบ้าน
เข้าบ้านเนี้ย
ถ้าเดินไม่ค่อยได้ก็ให้นั่งอยู่ใกล้ๆครับ ครับไม่ต้องแย่งกันนะครับได้ทุกคนนะครับ เราจะช้าแต่ว่านี่ความปลอดภัยนะครับสำหรับผู้สูงอายุนั้นนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญผู้ที่มาเยี่ยมชมตลาดโบราณเนียงเกียรตินะครับได้ร่วมสรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ด้วยนะครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขณะนี้นำโดยท่านองอาจสายแสงนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้นำในการ สรงน้ำพระและรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะครับ ท่านได้มาทุกครั้งที่มีงานที่เลี่ยงเขตนี้นะครับ ท่านให้ความเคารพรักและ ท่านนายกนี้เป็นการส่วนตัวมานานแล้วนะครับและในการมาในครั้งนี้ท่านได้นำของที่ระลึกเล็กน้อย มาฝากท่านผู้สูงอายุด้วยนะครับ ขอให้เจ้าหน้าที่ของเราได้ดูแลผู้สูงอายุด้วยนะครับในการเดินและจะล้มนะครับระวังให้ดีนะครับ ดูแลด้วยครับ วันนี้เห็น ท่านผู้สูงอายุมีความยิ้มแย้มแจ่มใส ลูกและหลานก็มีความสบายใจครับ ครับตอนนี้เห็นท่านผู้สูงอายุมีความสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเราก็มีความสบายใจ อย่างมากนะครับเพราะว่าท่านมาสองครั้งแล้วท่านท่านได้ตรากตรำมานาน นะครับ ท่านมีความ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมามากแล้วนะครับวันนี้น่าจะได้พักผ่อนนะครับ